วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับ S.I.C จะมีแบบไหนบ้าง เป็นที่มายังไงมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ
Darkcha Hero
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Darkcha Hero นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงลายของเล่น Mask Rider S.I.C Figure นั่นเองค่ะ ก็นะคะสำหรับไอเดียในการทำคลิปนี้นะคะก็มาจากตอนที่หนูทำช่อง วิดีโอเกี่ยวกับรีวิวเกี่ยวกับ SF นะคะ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะคอมเมนต์มาแบบว่า เป็นคนที่ชอบ S.I.C มากๆนะคะ แล้วก็เลยอยากให้ทาง Darkcha Hero เนี่ยทำหนูก็ใช่ก็ว่าจะทำอยู่แล้วด้วยก็เลย เอามาทำซะเลยเกี่ยวกับ S.I.C นะ ก็ถือว่าเป็นอีกลายที่สำคัญของวงการไรเดอร์นะ S.I.C Figure ค่ะ ก็สำหรับลาย S.I.C นะก็เป็น figure ที่ออกแบบมาแบบไม่ได้ตรงกับต้นฉบับนะคะ แต่ว่าจะออกไปในทางแนว fan art หน่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าลักษณะของมันเนี่ยก็จะดูโหดมากๆเลยนะ ถ้าเด็กมาเห็นเนี่ยก็คงแบบ น่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ S.I.C เนี่ยก็จะเพิ่มลูกเล่นต่างๆมากมายนะ แล้วก็วัสดุหรือการทำเนี่ยก็จะแตกต่างจากที่เราเห็นค่ะ แล้วตัวก็จะใหญ่ๆหน่อยนะ ดูสิคะ โอ้โห เท่ามือเลย โอเคค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าลาย S.I.C เนี่ย มีแบบไหนบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีหลายแบบหลายขนาดมากเลย มีทั้งขยับไม่ได้บ้าง เป็นตั้งโชว์ แล้วก็ตัวเล็กๆ 4 นิ้วก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง
สำหรับ S.I.C แบบแรกนะคะ ก็จะมาแบบขยับไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีของแถมมาให้นะ ไว้เปลี่ยนนะ มีฐาน1อัน คือเอาไปตั้งโชว์ได้อย่างเดียวนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแนวก็เอาชิ้นส่วนมาเปลี่ยนเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ S.I.C รุ่นแรกค่ะ
โอเคค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูแบบที่2ของ S.I.C กันนะคะ ก็สำหรับ S.I.C นะก็แรกเริ่มนะมันยังขยับไม่ได้ใช่ไหมคะ เป็นตัวยืนนิ่งๆเลยพร้อมฐานนะคะ แต่นี่จะมาแบบ figure เลยนะคะ ก็คือเริ่มขยับได้แล้ว แล้วก็ของแถมสมัยก่อนเนี่ยก็จะเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ให้มาแบบเปลี่ยนทีครบทุกร่างเลยนะ อาวุธพร้อมอะไรพร้อม เข็มขัดเปลี่ยนหน้าหน้ากากอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เก็บดีๆเนี่ยมีสิทธิ์หายแน่ๆเลยค่ะ ก็นะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆหนูซื้อตอนเด็กนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักเก็บ คราวนี้ชิ้นก็เลยไม่ครบ แย่จริงๆค่ะ คราวนี้เรามาดูเปลี่ยนกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายเกาะนะ ซึ่งก็ทำมาหลายๆตัวมากเลยนอกจากคุกะนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ย
ตัวอย่างการเปลี่ยนเกราะนะคะ ซึ่งก็ทำมาหลายตัวมากๆแล้วในสมัยนั้นลูกเล่นสนุกเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้จุดเด่นมัน หนูชอบมากเลย ในความเป็น S.I.C ของมัน น่าเกลือดูฟันน้องสิ <laughs> แต่ว่าหนูว่ามันเท่ดีนะคะ ก็นะเป็นอีกแบบที่เราไม่ได้เห็นในซีรีส์นะคะ เราก็ได้มาเห็นใน S.I.C ค่ะ แล้วก็ S.I.C เนี่ยมันก็มีเรื่องราวของมันเนาะในหนังสือของมันใช่ป่ะ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อน S.I.C Finger อ่ะมันก็ขยับได้จริงถูกไหม แต่ว่าจุดขยับอะไรมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ แล้วเวลาขยับอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบหักง่ายออกจะฝืดๆด้วยนะคะ ก็ถ้าไปบิดแรงๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบบ หักได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ไม่โอ้ยแต่ละเรื่อง <laughs> นะคะ ก็มันชอบหลุดมากเลยเวลาเปลี่ยนเกาะเนี่ย โอ้โห แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแตกจากตอนไหนนะ ก็นะตอนเด็กเราไม่เก็บรักษาดีๆค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบที่2ค่ะของ S.I.C โอเคค่ะ คราวนี้เรามาต่อแบบที่3ของ S.I.C นะคะ ก็พอพัฒนาต่อจากแบบ2นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ ไม่ทำแบบว่าให้ของแถมมาเยอะแยะมาให้เปลี่ยนนู่นนี่แล้ว จะทำเงินนั่นเอง ต้องแยกของนะคะ มันเป็นการตลาดของบันไดค่ะพี่น้องนะคะ ก็แบบที่2ก็อย่างนี้ก็จะมาแบบ figure ตัวเดียวนะ แล้วก็ มีของแถมเฉพาะตัวนะคะ ก็อันนี้คือคีบะนะคะ แล้วก็ มันก็จะมาแบบคู่บ้างนะคะ แล้วก็ มีของแถมเฉพาะตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็ซึ่งบางคนก็อยากจะเก็บแค่ตัวเดียวเนาะ ก็ต้องจำเป็นที่ต้องซื้อคู่นะคะ ก็น่าสงสารจริงๆค่ะสำหรับคนที่เก็บ S.I.C นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ กล่องสีแดงก็จะมีแบบ limited ด้วยนะคะ ราคาก็จะอีกต่างหากหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัว limited ค่ะ กล่องก็จะ ปิดไม่เห็นเป็นกล่องใสนะคะ นี่อันนี้หนูก็ซื้อ Emperor มานะคะ ตัว limited เท่มากๆเลย
นะคะ จะเป็นหน้าตากล่อง limited นะคะ ก็จะเป็นกล่องทึบเลยนะคะ ไม่ค่อยจะเป็นใสๆให้เราเห็นข้างในค่ะ
คราวนี้นะคะก็มาพูดถึงจุดขยับของ S.I.C แบบที่3บ้างนะคะ ก็รู้สึกว่า มันก็มีบางตัวที่แบบขยับดีบ้าง บางตัวก็รู้สึกว่าจะไม่ดีเลยก็มีเหมือนกัน บางตัวนี่คือเริ่มแบบขาอ่อนแรงแล้ว มีสิทธิ์จะหักแล้ว แล้วก็ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ถ้าเราไปขยับ นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะแบบหลุดได้นะ อย่างตัวอย่างนะ อย่างหนูจะหยิบ ดาร์คคิบักของเราเองค่ะ ดูนะคะ นะ หลุดแล้ว หลุดง่ายมากเลยอ่ะ นะคะ แล้วก็แบบขยับนิดๆหน่อยๆแบบไหลอะไรก็ตกไปแล้ว <laughs> อย่างเมื่อกี้แบบกุกะเลยนะคะ ก็เวลาเล่นคือต้องระวังกันหน่อยค่ะ แต่ว่างานนี่ทำออกมาสวยนะคะ แบบดูเกรงขามอะดุๆนะคะ ก็เรื่องรายละเอียดยังไงก็ถือว่ายังทำออกมาได้ดีแล้วก็วัสดุก็แบบ คนละแบบกับ SSF นะคะ มีแบบว่า เป็นยางบ้างนะ เกาะก็จะแบบสวยอีกแบบเลยค่ะ แบบดูเลอค่าอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะแล้วโอเคค่ะ มาต่อกันนะคะ ก็นี่ค่ะ หนูได้มาแบบคู่นะ ไคซากับเดลต้านะคะ ก็ได้มานานแล้ว เก็บแต่ตอนเด็กนะ ไม่รู้จักเก็บของนะ <laughs> ชิ้นหายไปไหนหมดไม่รู้ แต่ก็เก็บไว้ดีกว่าไม่อยากขายนะคะ อันนี้ก็มาดูจุดขยับนะ จะสังเกตได้ว่า นะคะ อ่อนมากเลยค่ะ ขยับแรงๆนี่คือมีสิทธิ์หักแน่นอนค่ะ นะคะ จุดขยับมันไม่ค่อยดีเลยอะจริงๆ <laughs> แบบสู้ SF ไม่ได้อะนะนี่ก็จะอ่อนจะนั่นนะก็นะคะ มันก็มีอีกตั้งหลายตัวนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ดูของเช็คสภาพกันดีๆระมัดระวังกันนะคะ สำหรับตัวต่อไปนะสำหรับคนที่ชอบไซส์เล็กๆจิ๋วๆน่ารักแต่ก็ไม่เชิงจิ๋วนะคะ แต่ก็เล็กลงมาหน่อยนะคะ จาก ความสูงปกติ อันนี้ก็จะเรียกว่า S.I.C คิวามินะคะ ก็จะมาแบบตัวเล็กๆ
หน้าตากล่องของ S.I.C Kiyomi ค่ะ ก็จะใสๆแบบนี้เลยค่ะ
พอดีว่าหนูไม่มีตัวแบบ เล็กๆไม่ได้ซื้อมานะ ก็ซื้อมาแบบแค่ตัวมอเตอร์ไซค์นะ ก็จะเห็นได้ว่า มาดูขนาดกันนะคะ มันห่างมากๆเลยนะคะ แต่ก็สวยอีกแบบค่ะ ก็ราคาก็จะไม่สูงมากเท่ากับตัวใหญ่ๆนะคะ เนี่ยเรามานั่งดู <laughs> โอ้ยแต่ลูก โอ้ยหักเลยไม่หักไม่หักโอ้ยยังไม่หักยังไม่เป็นไร <laughs> นะคะ ก็ตัวมันจะแบบ ขนาดจะต่างกันมากๆเลยค่ะ ระวังหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันจะหักนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายออก S.I.C คิวามิค่ะ ตัวเล็กๆน่ารัก
ก็จะมี S.I.C ตัวเล็กอีกแบบนะ เขาจะเรียกว่า S.I.C โชกอนนะคะ ความสูงก็จะไม่เกิน 10 เซนค่ะ ก็จะมาแบบขยับไม่ได้นะคะ แล้วก็ มีฐานมาให้ แล้วก็ action ท่าต่างๆค่ะ ซึ่งก็จะขายแบบยกเซตมา หรือไม่ก็อาจจะมีคนปล่อยแยกมาก็ได้ค่ะ
คราวนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว S.I.C Colosseum นั่นเองค่ะก็นะคะอันนี้จะเป็นตัว S.I.C ล่าสุดนะซึ่งกำลัง ผลิตอยู่แล้วก็กำลังพัฒนาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็จะออกภายใต้ชื่อนี้ก็จะเป็นรูปแบบกล่องของ S.I.C นะคะ Colosseum ค่ะที่ทำปัจจุบันนะก็ทำออกมาได้สวยมากนะคะแล้วก็ เนี่ยเป็นหน้าหมก ไรเดอร์เลยค่ะสวยมากๆคราวนี้เวลาเปิดแกะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ว้าว ดูพรีเมียมมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยก็จะเก็บของข้างในไว้นะคะ แล้วก็มีคู่มือ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็ของแถมก็จะอยู่ ในนี้นะคะ อุ๊ยระวัง นี่นะอันนี้ก็จะเป็นฐานนะที่ หนูออกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของจุดขยับของ S.I.C Colosseum นะตัวปัจจุบันที่กำลังผลิตนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอันนี้เขาบอกเลยว่า จุดขยับ ดีกว่ารุ่นที่ผ่านมามากๆนะคะก็แบบขยับได้ดีขึ้นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวหัก นี่ยืดหยุ่นได้เลยหมุนปรืดปรืดอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ดีนะแล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยค่ะ แบบไม่ขยับแล้วก็อุ๊ยชิ้นนี้หลุดอุ๊ยชิ้นนี้ <laughs> นั่นนะคะก็รู้สึกว่าทำออกมาดีมาก หนูชอบนะสำหรับ ตัวล่าสุดที่ทำมานะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะก็ที่ทำมานะคะก็จะมีคูกะริวคิไฟนะคะโฟเซ่นะแล้วก็โกดค่ะก็นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าใครกำลังตามเก็บอยู่ตามหาอยู่ก็ สู้ๆกันต่อไปนะคะอุ๊ยหลุด <laughs> ก็ในส่วนจุดขยับของคอลอสเซียมเนี่ยคือบางตัวก็ดีแต่ก็มีบางตัวนะที่แบบว่าเหมือนกับว่าเขามีแบบเหล็กผสมเยอะใช่ไหมแล้วเวลาขยับอะไรเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแบบหักหรือขยับยากได้บ้างก็อาจจะทำให้ของเล่นเนี่ย แบบว่ามีสิทธิ์ เสียหายได้นะก็คือต้องระวังกันด้วยค่ะ แต่ถ้าตัวที่มันไม่ค่อยมีเกราะหรืออะไรมาติดขัดเนี่ยก็ขยับได้ลื่นปื๊ดเลยนะก็รู้สึกว่าโอเคนะ
และนอกจากนี้นะคะ S.I.C เนี่ยก็ไม่ได้ทำแต่ Kamen Rider อย่างเดียวนะคะ ก็ยังทำอย่างอื่นบ้างนะ เช่น Star Wars Spider-Man แนว Super Hero อะไรอย่างนี้นะ เอามาดัดแปลงแบบเป็น แนว S.I.C นะคะ ออกแนวเอเชียมีเกราะซามูไรหน่อยนะคะ ก็ใครชอบสะสมแนวนี้ก็ลองไปสะสมกันดูค่ะ ก็จะใช้ชื่อว่า meishou movie realization นะคะ รวมไปถึงกาโร่ด้วยนะคะที่ S.I.C ทำค่ะ งานก็ออกมาสวยมากนะ อันนี้ชอบมากกว่าตัวต้นฉบับซะอีก <laughs>
ตอนนี้ก็จบไปกับการพูดถึงเกี่ยวกับ S.I.C แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ และเพื่อนๆล่ะ คิดยังไงกับ S.I.C บ้าง ลองมาแชร์ ลองมาคอมเมนต์กันนะคะ ก็เรามาเล่าสู่กันฟังกันค่ะ คราวนี้มาพูดถึงจุดขยับของ S.I.C โดยรวมบ้างนะหนูว่า จุดขยับของคอลอสเซียมล่าสุดอันนี้หนูว่าทำ ออกมาได้ดีนะ ขยับได้โอเค หักค่อนข้างที่จะแบบยากมากนะ ถ้าไม่เล่นท่ายากมากๆ แต่ถ้าเป็นรุ่น ก่อนๆของเก่าๆอะไรเงี้ยหนูว่าเวลาขยับอะไรต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่มันเก่าแล้วนะข้อต่อก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเสื่อมสภาพบ้าง เวลาขยับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบหักนะคะ แล้วก็เวลาขยับเนี่ยมันก็ชิ้นส่วนมันก็เยอะมากๆนะอย่างที่เห็นใน วิดีโอที่ อธิบายข้อมูลค่ะก็คือแบบเดี๋ยวขยับเดี๋ยวก็ชิ้นนี้หลุดเดี๋ยวก็ชิ้นนี้กระเด็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้อต่อมันไม่ค่อยที่จะแบบแข็งแรงเท่าไหร่แหละซึ่งเวลาเล่น S.I.C ตรงเนี้ยเราต้องระวังด้วยนะแล้วก็ ด้วยความที่พัสดุของ S.I.C นี่มัน มีส่วนเป็นยางบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นพลาสติกอะไรทั้งหมดเท่าไหร่ก็ถ้าหากไปอยู่ในที่ร้อนมากๆเนี่ยสีก็มีสิทธิ์ที่จะละลายได้ง่ายนะซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะก็เก็บไว้ในที่เย็นๆจะดีกว่าค่ะ คราวนี้มาพูดถึงความรู้สึกของหนูที่มีต่อ S.I.C นะคะก็รู้สึกว่า เป็นลายที่ ไม่ค่อยที่จะเก็บสะสมเท่าไหร่นะ <laughs> เก็บเป็นบางตัวบ้างแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบที่ S.I.C แบบเหมือนดัดแปลงจากต้นฉบับมาโหดอะไรเงี้ยบางทีก็ออกแบบดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะก็คือไม่ชอบดัดแปลงนะแล้วก็ จุดขยับของ S.I.C อ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความคิดของหนูแต่ว่าตัวที่เป็นคอลอสเซียมอันนี้ขยับได้ดีนะคะรู้สึกพัฒนาแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยที่จะมันเท่า figure เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเหมาะที่จะเอามาตั้งโชว์สวยๆอย่างนี้มากกว่าไม่เหมาะเอามาเล่นถ่ายรูป จะเอาท่ายากอะไรเงี้ยซึ่งหนูว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำให้ของเล่นมันหัก ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะความคิดเห็นส่วนตัวหนูของ S.I.C สิ่งที่ทำให้หนูรู้จักกับ S.I.C นะก็คือ จากหนังสือเนี่ยค่ะสมัยก่อน ไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านดูเล่นอะไรเงี้ย ตอนหนูอ่านนี่ก็คือโหอ่านมันมากเลยดูเพลินๆนะแล้วก็โอ้โห เท่มากๆเลยโหเกราะแปลกๆอะไรเงี้ยโอ้โหแอคชั่นโคตรเท่มากภาพสวยมากนะแต่พอเล่นจริงๆแล้ว <laughs> ก็เลยแบบ แต่ชอบซื้อหนังสือมาสะสมค่ะ ตอนนี้ก็ยังสะสมนะสวยมากเลย เท่มาก บาง story ก็ไม่มีใน ซีรีส์นะ ก็ S.I.C ก็มาบอกกับเราค่ะ นี่ร่างอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็ว่า แปลกๆ นั่นแหละค่ะ ชอบสะสมหนังสือ สวยดีค่ะวันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ
ค่ะเวลาดู
ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะ เป็นกำลังใจให้ Darkcha Hero สู้ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เฮนชิง คูกา เย้